อืม รถไฟเขียว โอ้
เฮ้
อืม
โอเคมาก
อืมไงล่ะ
โอ้เข้าใจ
โอ้
อ่าได้เลย
โอ้ อ๋อ อ๋อ เออ เออโถ โถเห็นไหมเนี่ยเครื่องดับเลยอ่ะ โอ้โถจริงเลยเนี่ย บ้าจัง เฮ้ย เออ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  โอ้ อ๋ออ๋อ อืม เอ๊ต้องอย่างนี้เลยนี่อืม โอ้โห โอ้ อ๋อใช่ โอ้ อ๋ออืมใช่จริงเลยอ๋ออ๋อแต่ อ๋อ เฮ้ย เออ เออเออ โอ้ อ๋อ อ๋อ โอ้ อ๋อดูโอ้ อ๋ออ๋อ เออ เนี่ย เนี่ย อ๋อ โอ้โอ้ อ๋อ อ่า อ่า ใส่ตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยเสร็จเออ อ่า ลองดูนะ อ่าเออ ติดสิ ติดสิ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  ติดสิโอ้ โอ้ อ่า อ่า
บีจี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 ฮ่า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 อุ๊บ ให้ช่วยอะไรไหมครับ
ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร
โอ้
อ่ะ
เปิดเลยครับเปิดเลย
เออเออคือเนี่ย
โอ้ยแย่โอ้ไม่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 โอ้ยแย่แย่
เออเออ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย อะไรฮะ
เอางี้นะครับผมให้คุณสิบปอนด์นี่ไงครับ
เออโอ้ โอ้
เอาหรือไม่เอา
เออเออโอ้
มาทางนี้เลยมาทางนี้เลยมาอย่างนั้นเอาไปทิ้ง งานดีมาก
เออไม่ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วมาทางนี้
ไม่ ไม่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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หยุดหยุด หยุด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 รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ฮะอะไร
รอเดี๋ยว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ฮ่าโอ้
เอาเลยไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้
หืม <laughs> ลดลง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 เร็ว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  อืม นี่เช็ดตรงนี้เท่านั้นเองไอ้โง่ ทดา <laughs>
โอ้ อ้า ดูมันสิ โอ้ นี่ไงล่ะ อ๋อดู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  อืม อ๋อฮะฮ่า อืม อ๋อ อืม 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 อ่ะ อ่า อ่า โอ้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  จ้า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  อ่าเออเออเออ เออเออ เอออ่าอ่าเออ เออเออเอออ่า เย้ ดูมันสิเร็วเข้าเท็ดดี้เราจะไปด้วยกัน พวกเขาไว้ก่อนนะพวกเขาไว้ก่อนอ่ะ อ่ะ อ่ะ เย้ โอ้ อ่าทาดา
ฮะ หืม ฮะ
อรุณสวัสดิ์
เฮ้ย อ้า เออ
โอ้ อืม โอ้ อาอรุณสวัสดิ์ โอ้ อ่า อืม โอ้โอ้ใหญ่แล้ว อ่า อืมอ๋อ อ่าฮะอืมฮะ ฮะ ไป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 ให้พ้นไป ไป ปุ๊บ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้
ลูกนี้ไหมจ๊ะ
เลยโอ้ โอ้โอ้โอ้
<laughs> เอออ่ะ
โอ้
มู
อะ
ขอบคุณ
แม่จ๋า
อ๋อ
อุ้ยตายแล้วว้าย
โอ้
หวัดดี
ขึ้นมาทำอะไรบนนี้อ่ะ
โอ้
โอ้
โอ้ตายแล้วลูก
โอ้ย
โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลงไปนะลงไป อ่า
โอ้
โอ้ โอ้ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
บายบายแล้วเจอกันนะ
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊าย
อ้าบายโอ้โห
บาย โอ้
ระวังสายไฟฟ้าแรง
ระวังระวังสายไฟฟ้า
บาย
สูงนั่นน่ะ
แรงสูง
บาย
ระวัง
ค่ะ
บายบาย
เอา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 
บาย
ดูนั่นอยู่ข้างหลังระวังเอานั่นโดนแล้วเดี๋ยวจะโดนแล้ว
บายบายฮะ เออ ฮะ โอ้ไม่
อุ้ย
โอ้ไม่ ไม่ไม่ อะอะอะ อะเอ้ยเยอะมันติดติดเอ้ยเออโอ้ อะฮะเฮ้ โอ้ เออ เออ อืมไหนดูสิ อ๋ออ๋อมันร้ายกาจที่สุด เท็ดดี้เท็ดดี้เห็นไหมเห็นไหมเท็ดดี้ ดูดูดูนี่ เฮ้ย เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ล่ะ เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ไม่ต้องห่วงอืม ฮะฮะ ฮะ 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 ใช่ใช่ใช่ อ่า อ่า อ๋อ อ่าอ่า อ่า อ๋อ เอาไงดีนะ อ่ะ อ่ะ ฮะ อ่าฮะ อ่าเจ้า โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้นี่เหรอนะ อ่าปิดหน่อยปิดหน่อยดูดูดู อ่า อ๋อ อ่าฮะ อ่า อ่า บายบาย ขอบใจ บายบาย กลับบ้านแล้วลูกรัก ก็หน่อยได้ไหมใช่แบบนี้ต้องก่อนหน่อยเนาะโอ้ อ่า อ๋อ
สวัสดี เจออีกแล้ว
เออ <laughs>
ลาก่อนไอ้มืด โอ้
บาย
เฮ้ย